เราต้องบอกว่าเราโชคดีที่เราเริ่มต้นอย่างถูกต้องอะค่ะพี่สุจะบอกเสมอว่าให้ติดกระดุมควรติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกแล้วเม็ดต่อไปก็จะถูกไปอ่าทุกเม็ดอย่างเงี้ยค่ะพวกเมื่อก่อนเนี่ยถามว่าคนแอนตี้เครือข่ายไหมก็ไม่ต่างกับสมัยนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขายังเอาง่ายๆก็คือมุมมองอาจจะไม่ได้กว้างไกลเหมือนตอนนี้คือตอนนี้คือสื่อมาเยอะแยะเลยที่เราสามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะแต่สมัยก่อนนี่คือ เราต้องใจถึงใจจริงๆอะค่ะคุณในเรื่องของการสอนงานนะคะในเรื่องของแผนธุรกิจเนี่ย เราโชคดีค่ะที่บริษัทไอยราค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยที่เราที่ทำให้เราอะและทีมงานนะคะสามารถทำงานได้อย่างง่ายๆอะค่ะ มันมันง่ายตรงที่ว่าคือจนมีมีคนแซวนะคะที่บริษัทอะที่กรุงเทพเนี่ยค่ะเขาจะแซวเราว่าขนงาไปถมดอยอีกละนะ
โชคดีที่ได้มาพัฒนาโอกาสนะคะ ทาง พัฒนาตัวเองจากธุรกิจไอยราเพนเน็ตค่ะ เลยทำให้การนะคะก็ อยู่ที่เชียงรายเนาะถามว่าทุกวันนี้ถามว่าเกินสามัญไหมเกินสามัญค่ะ อยู่อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็สามารถมีรายได้หกหลักได้ที่ไอยรา
ดาวทิติพันธ์แก้วก็รูบี้สตาร์ไอยราแพลเน็ตค่ะตัวพี่ดาวเองก็อยู่จังหวัดเชียงรายนะคะผู้แนะนำ มา ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจให้พี่ดาวนะคะก็คือคุณอ๋อมนะคะหรือพี่อ๋อมคุณณัฐวรรณจอมศักดิ์ค่ะ
ก่อนที่จะมารู้จักธุรกิจไอยาลาแพลเน็ตนะครับพี่ดาวทำธุรกิจอะไรมาก่อนครับพี่
อืมพี่ดาวต้องบอกว่าตัวเองอะค่ะทำมาหลากหลายอาชีพมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ค้า ไม่ว่าจะเป็นทำงานบริษัทนะคะในเป็นพนักงานบริษัทแล้วล่าสุดก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือทำธุรกิจประกันชีวิตค่ะประกันชีวิตก็ทำอยู่ประมาณ
อืม
สามถึงสี่ ปีค่ะแต่ก็ด้วยที่ว่าเราอะค่ะ
ครับ
ก็ คิดว่าโอเคนะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งนะคะมัน เขาเรียกอะไรตลาดธรรมชาติเราเริ่มตัน นะคะ แล้วก็มีการแข่งขันกันสูงมากนะตอนนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ใช่ทำแบบออนไลน์ค่ะ เป็นแบบออฟไลน์ เป็นแบบการ knock door อย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่านประสบการณ์ตรงจุดนี้มาก็เลยทำแบบ อ่าพอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็อิ่มตัวค่ะ จนกระทั่งพอเราเข้ามาสู่ในธุรกิจ
ครับ
อ่าเป็นตัวแทนเป็นประกันชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มเป็นที่รู้จักใช่ไหมคะอ่า ก็เริ่มเริ่มมีคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายอะค่ะ มาสปอนเซอร์มาชวนตัวพี่ดาวก็เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายค่ะ
และครับ
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าด้วยที่ว่าหนึ่งเราก็อาจจะไม่มีประสบการณ์ด้วยสองเราอยู่บ้านนอกเนาะพอเขามาเนี่ย
อ่า ครับ
คือต้องบอกว่าตอนที่เขามาชวนเราอ่ะเขาก็แบบเอาโอกาสมาให้เราเต็มที่เลยเราก็เห็นโอกาส แต่พอลงมือทำอะค่ะ ธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมาเจอไอยรานะคะ พอเราเริ่มต้นทำอะค่ะ บางทีผู้แนะนำหรือทีมงานเนี่ยที่เขามาชวนนะคะเขาก็ไปที่อื่นต่อใช่ไหมคะ พอเขาไปที่อื่นต่อเนี่ย เราก็ทิ้งเราแบบ เอายังไงดีว่าต้องทำยังไงดีว่าไปต่อยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มเคว้งฮะ
พอไปต่อไม่ได้เนี่ยก็เป็นเป็นอันเป็นว่า ตัวพี่ดาวอะค่ะ ก็ ลงเงินไปเยอะเลยกับธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมานะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า
จนต้องเอาสินค้านี่ค่ะ มากองอยู่หน้าร้าน เปิดร้านขายอาหารเสริม ขายสินค้าที่มันสต็อกอยู่ในบ้านนะคะ เอามาขายที่ร้าน
ครับระบายของนะ
ใช่ค่ะ ที่หน้าร้านก่อนที่มาเจอไอยรา แล้วก็มาเจอไอยราที่ร้านนี้เลยค่ะ
อ่า
ค่ะการกนิกาคันธวงอินค่ะ Sapphire Star ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจค่ะ พี่ดาวค่ะ ฐิติพรรณแก้วก้อค่ะ ก็สำหรับตัวการเองนะคะ ก็ตอนแรกที่เราเรียนจบอะค่ะ เราคิดว่าอยากจะสืบทอดกิจการต่อที่บ้านค่ะ คือที่บ้านเป็นร้านมินิมาร์ทนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในตำบลนะคะ ขายดีมากเลยค่ะ
ครับ
เราคิดว่าเออเราจะมาช่วยพ่อกับแม่ตรงนี้ แต่ด้วยสถานการณ์หลายอย่างค่ะ เริ่มมีคู่แข่งเนาะ ทุกทุกธุรกิจค่ะ พอเราเออเราขายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มเริ่มมีคู่แข่งเกิดขึ้น แล้วก็ประกอบกับมีมีอะไรนะคะ
ครับ
มีบิ๊กซีมีโลตัสค่ะเกิดขึ้นณตอนนั้นก็ถามว่าทำได้ไหม
อ่า
ก็มันทำได้ค่ะ แต่บางทีการดูแล้วอะค่ะ มันไม่สามารถตอบโจทย์ชีวิตให้เราได้ค่ะ จึงทำให้การนะคะ เริ่มมองหาอาชีพเสริมค่ะ การเองก็เคยเข้าสู่ประกันเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้ทำธุรกิจเครือข่ายมาบ้างค่ะ ก็ได้นำจากตรงนั้นนะคะ มาประยุกต์ใช้ที่ไอยราเพนเน็ตนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ดาวนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้เราอะค่ะ ได้เข้าสู่ธุรกิจไอยราเพนเน็ตด้วยค่ะค่ะ
วันแรกที่รู้จักกับธุรกิจไอยราแพลเน็ต ใครเป็นคนแนะนำแล้วเขามาสปอนเซอร์เรายังไงครับพี่
วันแรกเหรอคะ อืม ต้องขอบคุณพี่อ๋อมค่ะ เพราะว่าวันแรกที่พี่ดาวเจอรู้จักกับธุรกิจไอยรานะคะ ก็คือเป็นวันที่ เอ่อ วันนั้นพี่อ๋อมก็โทรมาค่ะ จากที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนค่ะ แต่ว่าพี่อ๋อมเขาต่อรายชื่อมาค่ะ
อ๋อ
ต่อรายชื่อได้เบอร์โทรพี่ดาวมา
อืม
เขาก็ อ่า โทรมาทักทาย แล้วก็ขออนุญาตเข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมมาหาที่ร้าน ซึ่งพี่อ๋อมเขาก็แบบพยายามแบบมาให้ข้อมูลนะคะ อ่า ต้องขอบคุณพี่ปิ่นด้วยค่ะ วันนั้นพี่อ๋อมกับพี่ปิ่นนะคะ ทั้งสองท่านน่ะมานั่งที่ร้านอยู่เกือบสามชั่วโมง เพื่อที่จะมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจไอราค่ะ
ครับ
ให้พี่ดาวฟัง แต่ด้วยที่ว่าพี่ดาวอ่ะปิดใจกับเครือข่ายแล้วกำลังบาดเจ็บอยู่
อ่า
จึงปฏิเสธแบบนิสัยไม่ดีนะคะ นั่งกอดอกอย่างเงี้ยค่ะ ฟังเขาฟังมั่งไม่ฟังมั่งนะคะ
อ่า
กอดอกแบบปิดใจ เพราะว่าเรากลัวมากค่ะ ตอนนั้นคือ กับแฟนนี่ก็ทะเลาะกันด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่เข้าใจว่าเราเอาเงินไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่า
ครับ
ณตอนนั้นคือมันก็ติดหนี้เนี่ยคือหลายล้านแล้วนะคะ มันสะสมมาตลอด
สำหรับการนะคะคือมองหาโอกาสที่อยากจะมีรายได้อยู่แล้วค่ะแล้วอะไรล่ะคะที่สามารถตอบโจทย์ให้เราได้แน่นอนค่ะนั่นก็คือบริษัทใช่ไหมคะบริษัทสินค้าและก็ทีเนี้ยมีน้องคนหนึ่งค่ะบอกกันว่าพี่การถ้าพี่การอยากรวยนะพี่การไปทำเครือข่ายแผนไบนารี่อ่ะรวยแน่นอนพี่ที่ได้มาเจอพี่ดาวอะคือพี่ดาวบอกว่าสินค้ามันสุดยอดมากเลยแล้วก็สินค้ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามันตอบโจทย์มันตอบโจทย์แล้วเราก็อยากรู้ว่าเออแล้วจะไปต่อยังไงแล้วสินค้ามีอะไรบ้างแผนการตลาดยังไงบริษัทเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็คือการอยากรู้ละ
ครับ ครับ
วันนั้นค่ะแกนก็ต้องขอบคุณนะคะพี่สุค่ะธนภัทรชาวสูงเนินนะคะพี่สุพี่ปิ่นพรพิมลตานประวัติค่ะและก็น้องอ๋อมนะคะก็คือได้มาเขียนแผนการตลาดอะค่ะให้การกับพี่ดาวได้แนะนำบริษัทว่าบริษัทไอโอลาเป็นยังไงค่ะแผนการตลาดเป็นยังไงสินค้าเราเป็นยังไงโอ้แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณก็เลยตัดสินใจทำวันนั้นเลยค่ะ
เราต้องบอกว่าเราโชคดีที่เราเริ่มต้นอย่างถูกต้องอะค่ะ พี่สุจะบอกเสมอว่าให้ติดกระดุม ควรติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก แล้วเม็ดต่อไปก็จะถูกไปอ่าทุกเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ พวกเราอะติด
อือฮึ
ติดอาวุธนะคะ ติดอาวุธในเรื่องของการทำธุรกิจในการอ่าเริ่มต้นทั้ง mindset ต่างๆนะคะ ในการอ่าเป็นเจ้าของธุรกิจ อันเนี้ยเราถูกปลูกฝังมาแบบอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
เราจึง
อืม
ถามว่าเราเจอปัญหาอุปสรรคเยอะไหม ช่วงเมื่อก่อนนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ปีก่อนเนาะน้องการเนาะ บางคนนะคะไม่รู้จักไลน์ด้วยซ้ำทีมงานของเรานะคะ ทุกคนต้องเริ่มต้นแบบเรียนรู้แล้วก็ฝึกใช้ไลน์นะคะ เฟซบุ๊กเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้กันนะคะ คือเริ่มต้นจากออฟไลน์อย่างเดียวเลยนะ
ในระหว่างที่เราลุยหน้างานอยู่เนี่ยมันเจออุปสรรคอะไรยังไงบ้างครับพี่
ค่ะก็ในระหว่างหน้างานเนาะเพราะว่าตอนตอนแรกอะค่ะ upline เขาก็ลงมาเนาะแต่ด้วยที่เราอยู่ไกลค่ะคือเราสองคนกับพี่ดาวค่ะยังไงก็ได้เราต้องรีบให้เป็นที่สุดเป็นให้ไวที่สุดอะค่ะต้องรีบพัฒนาตัวเองให้ไวที่สุดค่ะแต่ด้วยความโชคดีค่ะในระบบของไอยราแพลเน็ตอะค่ะมีระบบการเรียนรู้ตั้งแต่เราไม่เป็นอะไรเลยนะคะก็จับมือเราทำค่ะจนเราเป็นแบบมืออาชีพได้แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็สามารถส่งต่อให้ทีมงานได้ในเรื่องคุณค่าสุขภาพที่ดีให้กับผู้คนนะคะแล้วก็ส่งต่อในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพรายได้ให้กับผู้คนนะคะอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าการประทับใจมากเลยค่ะบางครั้งค่ะในการที่เราทำงานนะคะคนในครอบครัวของเราค่ะอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ตัวเราค่ะมีความเชื่อมั่นว่าฉันทำได้อะฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ค่ะมันจนทำให้เราค่ะมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ
ต่อค่ะ ถามว่าเจออะไรมาบ้างคือเราต้องบอกว่าทุกรูปแบบนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยถามว่าคนแอนตี้เครือข่ายไหมก็ไม่ต่างกับสมัยนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขายังเอาง่ายๆก็คือมุมมองอาจจะไม่ได้กว้างไกลเหมือนตอนนี้คือตอนนี้คือสื่อมาเยอะแยะเลยที่เราสามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะแต่สมัยก่อนนี่คือ เราต้องใจถึงใจจริงๆอะค่ะคือเราจะต้องแบบ
ครับ
เอ่อไปถึงไปถึงแบบ จับมือเขาทำสอนงานนะคะ กว่าเขาจะเข้าใจกว่าในเรื่องของการสอนงานนะคะในเรื่องของแผนธุรกิจเนี่ย เราโชคดีค่ะที่บริษัทไอยราค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยที่เราที่ทำให้เราอะและทีมงานนะคะสามารถทำงานได้อย่างง่ายๆอะค่ะ มันมันง่ายตรงที่ว่าคือจนมีมีคนแซวนะคะที่บริษัทอะที่กรุงเทพเนี่ยค่ะเขาจะแซวเราว่าขนงาไปถมดอยอีกละนะคะ
อ่า
ก็คือ คือสั่งออเดอร์กันทุกวันนะคะวันละหลายแสนบาทค่ะเราโชคดีที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัย ที่เราสามารถนะคะส่งต่อได้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพและที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ลูกค้าเขาซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อให้เราอะค่ะ
อืม
แล้วยิ่งตอนนี้พี่ดาวต้องบอกว่า ถ้าเข้ามาทำธุรกิจไอยราณตอนนี้นะคะนอกจากผลิตภัณฑ์ที่งานวิจัยเกี่ยวกับเซซามินแล้วเนี่ยบริษัทไอยรายังมีผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามานะคะ จะเข้ามาที่เป็นผลงานวิจัยอ่ะอีกเยอะแยะมากมายยิ่งตอนนี้นะคะบริษัทไอยราของเรา ทำ เอ็ม โอ ยู กับ
เภสัช
คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์
เภสัชใช่ค่ะ ที่อันนี้เป็น
จุฬาลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์ค่ะ
ความตื่นตื่นเต้นค่ะเดือนหน้า
ขอบคุณตัวเองที่วันนั้นเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วที่ตัดสินใจ ลงมือทำธุรกิจไอราเพเน็ตนะคะ สร้างทีมเกิดขึ้นค่ะ ตอนนั้นเราทำก็ได้ประมาณสัก หกเจ็ด ปีค่ะ ในช่วงโควิด การค่ะก็ป่วยค่ะ ป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ เพราะว่าด้วยที่ตัวเองอะอยู่ตรงกลางค่ะ คือพ่อคุณพ่อกับคุณแม่ได้ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทั้งสองท่านเลยค่ะ ตัวการเองค่ะ ก็เหมือนได้รับมรดกมอบกรรมพันธุ์ค่ะ ได้กรรมพันธุ์จากคุณพ่อคุณแม่โดยตรงค่ะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ดุมากค่ะ แล้วก็ณตอนนั้นถามว่าใจฝ่อไหมใจฝ่อมากค่ะ หมดกำลังใจท้อแท้หมดหวังไม่รู้ว่าชีวิตฉันอ่ะจะไปต่อยังไง แล้วครอบครัวและลูกล่ะคะจะอยู่ยังไงค่ะ ตอนนั้นแบบหมดหวังมากเลยค่ะ แต่โชคดีค่ะ ตลอดระยะเวลาค่ะที่การป่วยนะคะ บริษัทไอราเพเน็ตค่ะ ก็ให้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่เราทำธุรกิจเครือข่ายไว้ค่ะ ก็รับรายได้ที่ไอยราทุกๆห้าวันทำให้เราอะค่ะ
ค่ะคุณ
มีกำลังใจขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งการค่ะ ต้องรักษาตัวค่ะ เกือบสองปีเลยว่ามันเป็นสายพันธุ์กรรมพันธุ์แล้วก็เป็นสายพันธุ์เชื้อที่ดุต้องเข้าออกโรงพยาบาลค่ะ เกือบสองปีเต็มเลยค่ะณตอนนั้นก็ด้วยความโชคดีค่ะ เลยทำให้เราอะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ มันมันเหมือนแบบว่า เอาง่ายๆเนาะตายแล้วเกิดใหม่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เราโชคดีที่มีผลิตภัณฑ์ค่ะ การว่าถ้าเกิดว่าการไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์นะคะ ของไอยราเพเนตค่ะซีซามีนตั้งแต่ที่เรามีเรามีผลิตภัณฑ์
โชค
แล้วก็ทานควบคู่กับการรักษาค่ะ มันทำให้เราอะค่ะ ฟื้นตัวได้ไวขึ้นค่ะ แล้วก็อาการข้างเคียงต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่มีแล้วที่สำคัญมันทำให้เราแบบว่าการรักษาของเราอ่ะมันได้ตรงเป้าแล้วมีประสิทธิภาพค่ะ ค่าเลือดเนี่ยผ่านทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็หลังจากที่หายจาก
ค่ะคุณ
การรักษามะเร็งครบค่ะ ก็ตัดสินใจลุกขึ้นมาลุกขึ้นสู้ทำธุรกิจไอยราเพเนตต่อ แล้วก็หันเข้ามาสู่ธุรกิจออนไลน์ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คือทำทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์
วันนี้พอไอยราเนี่ยเปลี่ยนยุคเปลี่ยนผ่านมาเป็นไอยราทีมนะฮะ ดรเองก็ต้องบอกว่าดรกรรมนาถเนี่ยฮะต้องบอกว่าโอ้โหนี่ พัฒนานะครับปัจจุบันนี้มีระบบทั้งออนไลน์และออฟไลน์ทั้งสองท่านเองนี่วันนี้เตรียมอะไรยังไงวางแผนลุยงานกันยังไงบ้างครับ
ใน ในกลุ่มของ ของของบริษัทนะคะ ก็มีการจัด train ค่ะ ก็มีหลักสูตร จี ทู จี ค่ะ ก็คือสอนนักธุรกิจไอยราค่ะ พัฒนาตัวเองนะคะ เป็น step ไปค่ะ แล้วก็มีระบบทีมของบริษัทนะคะ แล้วก็มีระบบทีมของกลุ่มค่ะ วันนี้ก็มีระบบทีมของ เอ โฟร์ วัน ค่ะ ก็เรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการทำออนไลน์เหมือนกัน ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ก็ตั้งเพจ sales page ทำอะไรยังไง แต่ว่าในส่วนของการเองค่ะ ก็มีระบบทีมกลุ่มเล็กๆของการค่ะ ก็จะมี center นะคะที่บ้านก็ในที่ในที่
ค่ะ
center ของเราค่ะ ก็จะเป็นสตูดิโอสตูดิโอค่ะ ก็คือจะทำทั้งอัดคลิปค่ะ อัดคลิปไลฟ์สดค่ะ ก็คือทำทั้งหลาย ๆ ช่องทางค่ะคุณอันเพื่อรองรับนะคะ ถ้าเกิดว่าทีมงานท่านใดนะคะ ที่ถนัดทำออนไลน์ค่ะ เราก็สอนออนไลน์นะคะ แล้วก็ทีมงานท่านไหนที่ถนัดออฟไลน์นะคะ เราก็ นำพาทำออฟไลน์ค่ะ ก็คือเราทำทั้งสองระบบควบคู่กันค่ะ แล้วแต่ว่าทีมงานจะชอบแบบไหน แต่ส่วนตัวการเองค่ะ ก็มีสตูดิโอค่ะ ถ้าเกิดว่าทีมงานนะคะ ก็สามารถมาอัดคลิปนะคะ อัดคลิปไลฟ์สดอะไรค่ะ ที่บ้านการได้เลยค่ะ ก็คือเตรียมทุกอย่างพร้อมทุกอย่างเลยค่ะคุณ
ค่ะตัวพี่ดาวเองก็ส่วนตัวนะคะ คือของพี่ดาวเนี่ยก็จะเป็นเน้นออฟไลน์นะคะ ออฟไลน์ก็ประมาณ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะ ตัวพี่ดาวก็ทำออนไลน์ด้วย แต่ว่า อ่า กำลังเซตระบบอ่าสตูดิโอเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะต้องก้าวให้ทันกับยุคสมัยเนาะ แล้วก็ อ่าเน้นการพัฒนาทีมงาน ก็ส่งทีมงานนะคะ เข้าเรียนรู้หลักสูตรของบริษัท เรียน เรียนรู้หลักสูตรของระบบทีม เอ โฟร์ วัน นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีเหมือนที่พี่การบอกค่ะ มี เรียนทางออนไลน์ทางซูมนะคะ ทั้งวันเลยนะคะวันนี้ แล้วก็ส่วนตัวพี่ดาวเนี่ยก็ทีมมีกลุ่มเล็กๆที่ดูแลอยู่นะคะ ที่กำลังปั้นที่กำลัง พัฒนาน้องๆเข้ามานะคะ เราก็กำลังปรับตัวนะคะ ให้เข้าสู่ออนไลน์เหมือนกันค่ะ
ผลลัพธ์ที่เราได้จากธุรกิจไอยราแพลเน็ต
พี่ดาวอะค่ะ ได้พัฒนาตัวเอง นะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ พี่ดาวเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาคนหนึ่ง แล้วก็ต้นทุนน้อยมากนะคะ ผลักดันตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจ แล้วก็พัฒนาตัวเองเข้ามา เป็นนักธุรกิจของบริษัทไอยราตัวอันดับแรกเลยคือเราได้พัฒนาด้าน ศักยภาพนะคะ แล้วก็ mindset ของเราในเรื่องของการ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้ว ที่สำคัญนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ นอกจากความภาคภูมิใจในในตัวเองในครอบครัวนะคะ รายได้ที่ได้จากไอยรานะคะ ทุกห้าวันเนี่ย พี่ดาวสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้นะคะ แล้วเป็นอะไรที่แบบเรายังสามารถคืออยู่บ้านนอกเนาะ <laughs> เรายังสามารถเก็บเงินนะคะ ซื้อ ที่ดินนะคะ สองแปลงนะคะ ซื้อรถแล้วก็สร้างตึกที่เป็นออฟฟิศนะคะที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ของบริษัทของไอยราเชียงรายนะคะ ที่นี่ก็มูลค่าสอง สองล้านกว่าบาทนะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกค่ะ แล้วก็ ที่สนุกก็คือเราได้ไปท่องเที่ยวด้วยต่างประเทศนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไป หลายประเทศนะคะ ทั้งโซนเอเชียแล้วก็โซนยุโรปนะคะ พาลูกๆไปเที่ยวพาสามีไปฮันนีมูนนะคะ อันนี้ก็เป็นความสุขแล้วก็ พี่ดาวเชื่อว่าถ้าพี่ดาวไม่มีโอกาสไม่ได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจไอยรานะคะ พี่ดาวก็ไม่รู้ว่าตัวตนพี่ดาวณตอนตอนนี้จะเป็นแบบไหนยังไงคิดภาพไม่ออกเลยค่ะแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณบริษัทไอยราแพลเน็ตขอบคุณบอสขอบคุณพี่หญิงนะคะ ขอบคุณทีมงานขอบคุณระบบนะคะของบริษัทขอบคุณ upline ทุกท่านนะคะขอบคุณ หลักสูตรดีๆขอบคุณ mindset ดีๆขอบคุณเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ทำให้พี่ดาวนะคะมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้นะคะเป็นอะไรที่ เหนือเหนือเหนือสามัญแล้วค่ะ
ครับ
รายรับแล้วก็ คุณภาพชีวิตค่ะเหนือสามัญแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
ค่ะผลลัพธ์ที่เราได้เนาะก็สำหรับตัวการเองค่ะคุณอั๋นการคิดว่าทุกคนนะคะ สามารถพัฒนาตัวเองได้นะคะสามารถพัฒนาตัวเองได้สามารถดึงศักยภาพในตัวเองออกมาใช้ได้ก็เหมือนตัวการเองเนาะการ ก็ถามว่าประสบการณ์อะไรก็ไม่ได้มีเยอะแล้วเมื่อก่อนไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบนี้นะคะก็โชคดีที่ได้มาพัฒนาโอกาสนะคะทาง พัฒนาตัวเองจากธุรกิจไอยราเพนเน็ตค่ะเลยทำให้การนะคะก็ อยู่ที่เชียงรายเนาะถามว่าทุกวันนี้ถามว่าเกินสามัญไหมเกินสามัญค่ะอยู่อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายค่ะก็สามารถมีรายได้หกหลักได้ที่ไอยราเพนเน็ตค่ะแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็ไอยราเพนเน็ตค่ะสามารถตอบโจทย์ให้เราได้ทุกอย่างเลยเราอ่ะวันนี้เราสามารถแบ่งปันค่ะเมื่อเรามีแล้วค่ะเราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้
โอ้
เพราะว่า ท่านดรกัปนาถอะค่ะท่านได้สอนให้เราอะค่ะ อย่างเช่นถ้าเงินออกมานะคะเงินเงินโบนัสนะคะออกมานะคะแต่ละรอบและแต่ละห้าวันค่ะ บอสจะสอนให้เราบอกว่าเก็บเงินส่วนหนึ่งค่ะไว้ทำบุญค่ะก็คือช่วงที่น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตัวการเองแล้วก็ทีมงานค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะก็ บอสของเราค่ะได้เป็นแม่แบบต้นแบบให้กับพวกเรานะคะพวกเราทีมจิตอาสาเชียงรายค่ะก็ได้ไปมอบนะคะถุงน้ำใจยังชีพนะคะให้ก็ร่วมกับบอสค่ะสองครั้งนะคะแล้วก็อีกสามครั้งนี่คือพวกการไปกันเองค่ะแล้วก็ได้น้ำใจนะคะจากชาวไอยราเนี่ยค่ะได้สมทบทุนค่ะก็ได้ไปแจกถุงยางชีพนะคะให้ผู้ประสบภัยค่ะเราเราลุยไปแบบนี้เลยนะคะ
ทั้งสองท่านเองเป้าหมายและก็แรงบันดาลใจคืออะไรครับ
สำหรับตัวการนะคะเป้าหมายสำหรับในไอยราแพลเน็ตของการนะคะก็คือแน่นอนค่ะทุกคนอยากประสบความสำเร็จอยู่แล้วใช่ไหมคะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่สิ่งสำคัญค่ะคือการมองเห็นค่ะคือลูกค่ะวันนี้ค่ะไอยราแพลเน็ตนะคะสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกของการได้ถ้าวันใดวันหนึ่งไม่มีการไม่อยู่แล้วไม่หายใจแล้ววันนี้ค่ะสิ่งที่การทำวันนี้อะค่ะมันสามารถส่งต่อให้ลูกได้แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะมันสามารถทำให้ คุณภาพชีวิตของลูกและก็ครอบครัวการค่ะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คือเราไม่ต้องได้ห่วงค่ะ ว่าวันนี้เราทำเราเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว เพราะว่าไอยราแพลเน็ตค่ะ สามารถตอบโจทย์ให้เราได้ทุกอย่างค่ะ คุณอ่านแล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราสามารถส่งต่อโอกาสดีๆเนี่ยค่ะ ให้กับผู้คนค่ะ ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกับเราค่ะ
พี่ดาวก็มุ่งมั่น ตั้งเป้าหมายนะคะที่จะ สร้าง สร้างโอกาสนะคะให้กับตัวเองและครอบครัวที่จะสามารถนะคะใช้ชีวิตไปต่อในอนาคตในบั้นปลายชีวิตด้วยธุรกิจไอยรานะคะแล้วก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะ ปั้นนะคะอยากจะปั้นอยากจะสร้างทีมยิ่งตอนนี้นะคะลูกก็เข้ามาทำธุรกิจด้วย เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะส่งต่อนะคะส่งต่อความสำเร็จส่งต่อคุณภาพชีวิตดีๆส่งต่อ mindset ดีๆในเกี่ยวกับการทำธุรกิจค่ะแล้วให้เขาอะส่งต่อ ในเรื่องของการ แบ่งปันโอกาสให้กับผู้คนนะคะพี่ดาวก็ มีเป้าหมายชีวิตอยากจะนะถามว่าเกษียณไหมไม่อยากเกษียณค่ะอยากจะทำแบบนี้ไปตลอดเพราะว่ารู้สึกว่าการเกษียณเนี่ยมันทำให้เราแบบ ไม่ได้ทำอะไรการเกษียณมันทำให้เราแบบ แต่ถ้าเกษียณรายได้เนี่ยพี่ดาวอยากมีเรื่องของการเกษียณรายได้นะคะ ใจจริงอ่ะอยากจะช่วยให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จอยากช่วยทีมงานให้ประสบความสำเร็จอยากช่วยให้คนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะที่กำลังรับฟังอยู่ท่านที่ ยังไม่ได้ตัดสินใจอยากจะ คือยังไม่ตัดสินใจที่จะสำเร็จอยากไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะค่ะพี่ดาวอยากให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ลองคิดว่าวันนี้ตัวท่านเองอะค่ะจากนี้ไปอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าชีวิตท่านจะเป็นแบบไหนนะตัวพี่ดาวเองอะค่ะมองภาพตัวเองที่ตัวเองประสบความสำเร็จในสิบปียี่สิบปีข้างหน้า ด้วยด้วยชีวิตที่มั่งคั่งอะค่ะตอนนี้ต้องบอกว่ามั่นมั่งคั่งคือมั่นคงนะคะ ก็อยากจะส่งต่อคุณภาพชีวิตดีๆโอกาสดีๆให้กับผู้คนค่ะ ให้ให้เขานะคะให้ให้ผู้คนเหล่านั้นนะคะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีโอกาสนะคะสร้างชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวดูแลครอบครัวจน จนถึง จุดหมายปลายทางของชีวิตค่ะคุณอา
ค่ะวันนี้ค่ะถ้า วันนี้นะคะถ้าท่านไหนนะคะต้องการมองหาโอกาสทางธุรกิจนะคะการขอแนะนำบริษัทไอโอไลน์เพเน็ตค่ะบริษัทไอโอไลน์เพเน็ตนะคะท่านพร้อมทุกอย่างค่ะด้วยวิสัยทัศน์ของบอสนะคะดรกัมปนาทบุญราศีค่ะท่านนะคะอยากให้คนทำเครือข่ายค่ะได้เงินจริงๆจากเครือข่ายค่ะแล้วบริษัทของเราค่ะมีระบบการพัฒนานักธุรกิจแบบมืออาชีพนะคะทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์และที่สำคัญที่สุดค่ะสินค้านั่นก็คืออาวุธของเรานะคะของอาวุธของเราค่ะจะเน้นเป็น นวัตกรรมค่ะ เป็นสินค้านวัตกรรมนะคะ และก็ยิ่งตอนนี้ค่ะจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะออกมาใหม่นะคะ โดยบริษัทของเราค่ะได้เซ็น เอ็ม โอ ยู นะคะกับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ ที่จะออกมานะคะ และก็การันตีได้เลยนะคะ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากทุกคนในไอยราเพเน็ตนะคะตื่นเต้นกันมากนะคะ เพราะว่าในข้างกล่องของผลิตภัณฑ์นะคะ จะเขียนว่าทำการวิจัยโดยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ มันทำให้เราค่ะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็แผนการตลาดค่ะ เป็นแผนการตลาดที่จ่ายจริงค่ะ แล้วก็จ่ายให้คนจำนวนมากนะคะ และก็แบบ จ่ายแบบเยอะมากเลยค่ะ และก็เป็นแผนการตลาดที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ บริษัทจะหักภาษีนะคะ ไว้หน้าที่จ่ายให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทุกท่าน ทุกวันนี้ก็ถามว่าการมีความสุขในการทำธุรกิจไอยราที่ได้ส่งต่อสุขภาพดีๆ ให้กับผู้คนนะคะ แล้วก็ส่งต่อ ในเรื่องเกี่ยวกับสร้างชีวิตสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะ การอยากให้ทุกท่านค่ะ ลองเปิดใจมาธุรกิจไอราเพนเน็ตนะคะ การเชื่อว่าทุกคนค่ะมีศักยภาพและสามารถพัฒนาได้นะคะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะสำเร็จอีกสักครั้งนะคะ ที่ไอราเพนเน็ตค่ะขอบ
พี่การก็ คุยไปหมดแล้วนะคะแต่ส่วนตัวของพี่ดาวเนี่ยพี่ดาวก็อยากจะยืนยันนะคะในในอยากให้ทุกท่านนะคะมั่นใจตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าท่านยังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่าท่านที่กำลังมองหาโอกาสอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะว่าท่านจะไม่มีความรู้นะคะไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่มีเอ่อคือ คือที่ไอยราค่ะไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะตัวพี่ดาวเองก็เริ่มต้นจากที่ต้นต้นทุนไม่มีเลยนะคะก็สามารถประสบความสำเร็จที่ไอยราได้พี่ดาวก็เชื่อมั่นในศักยภาพของทุกท่านค่ะ ว่าท่านสามารถ สำเร็จในธุรกิจไอยราได้แล้วถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายพี่ดาวอยาก อยากให้ทุกท่านนะคะลองมองที่ไอยราแพลเน็ตค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ สินค้าดีบริษัทดีนะคะที่สำคัญประธานบริษัทของเราค่ะดร.กัมปนาทบุญราศี พี่ดาวชอบคำของท่านค่ะ ที่บอกว่าผมรักอาชีพขายตรงผมจะทำอาชีพขายตรงจนหมดลมหายใจ มั่นใจในตัวท่านมากค่ะถึงแม้ว่าท่านไม่อยู่แล้วระบบก็ยังอยู่พี่ดาวก็มั่นใจว่าตัวเองอะค่ะที่ถ้าเราจะฝากชีวิต นะฝากอนาคตตัวเองครอบครัวให้กับ เอาไว้เนี่ยก็คือสามวางใจนะคะสามารถวางใจไว้ที่บริษัทไอยราแพลเน็ตก็เชื่อมั่นว่าหากท่านเลือกที่ไอยราแพลเน็ตท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างเช่นพวกเราและก็พี่ๆขับสิบล้านร้อยล้านที่ไอยราได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ